โหอยากให้โทรศัพท์ทุกคนมีกลิ่นมากเลยจะได้แบบว่าได้กลิ่นว่ามันหอมขนาดไหนอ่ะมันหอมมากๆนี่ดูโอ้ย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 
ร้อน
มีใครเคยกินเชียงบ้างไหมครับพวกไก่เชียงเนื้อเชียงอะไรพวกเนี้ยนี่อันนี้เนี่ยเป็นเชียงที่แบบว่า โคตรพยายามเลยพยายามจริงๆพยายามตั้งแต่แบบแพ็กเกจแล้วอะใครจะนึกแบบว่าโอ้โหเชียงธรรมดาแต่มันเหมือนอารมณ์แบบไหนว่าตัวเหมือนแบบของซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ป่ะ แล้วนี่นะปกติมุสลิมอย่างเราอะเวลาแบบว่าเราหาอะไรกินอะเราก็จะดูฮาลาลใช่ไหมพอเห็นฮาลาลปุ๊บเราก็จะซื้อแหละจะเป็นฮาลาลจริงหรือว่าฮาลาลปลอมอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีถ้าเป็นฮาลาลปลอมนะเรากินไปเราก็ไม่บาปอยู่เลยใช่ป่ะอันนี้นอกจากมีฮาลาลแล้วนี่พยายามแบบเขียนงี้เลยไร้หมู เขียนแบบเขียนให้รู้เลยว่าเอ้ยของกูมันไร้หมูนะคนที่ไม่กินหมูอ่ะกินอันนี้ของกูได้นะเป็นสินค้าที่แบบว่าพยายามมากเป็นเชียงแซลมอนนะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็นตัวปลาสลิดเชียงนะครับมันเวฟได้ด้วยนี่หว่าตัว
ก็ใช่ เวฟได้ทอดน้ำทอด ไฟอ่อน
ไร้หมูไม่ผสมสารบอแหลกไม่ผสมผงชูรสทำจากเนื้อปลาสลิดสูตรหวานน้อยอร่อยพอดีไร้มันหมูมีโอเมก้า3อีกอันนึงก็เหมือนกันเลยอันนี้ผสมเนื้อไก่สูตรหวานน้อยอร่อยพอดีอันนี้มีเนื้อไก่เขาก็เลยติดตาหาร้านมาให้ด้วยเดี๋ยวเราเอา2อันนี้นะครับไปลองกินกันดีกว่าขนาดทั้ง2ดุ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะ ถ้าเป็นตัวปลาสลิดมันก็จะหนาๆดุ้นใหญ่ๆหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวแซลมอนเชียงนะครับผมมันก็จะเล็กๆเรียวๆบางๆเดี๋ยวเราให้ลีนาหั่นดีกว่านะครับอันนี้เราก็ให้เอ้ยตกใจกำลังจะบรรยายเลยอะไร
อุ้ย มันไอ้นี่มากอ่ะ มันคมมากดูดิ
อ๋อมันคมมากอ๋อ
เขาวางแค่แบบหน่อยๆอ่ะ
นี่นะครับผมตัวเซตมีดนะครับเราก็จะซื้อเป็นตัวนี้มานะครับมันก็จะมีหลายมีดมากคลิปนี้เราก็คงจะขายมีดอีกใช่ไหม <laughs> นี่นะครับลีนาเมื่อกี้ปุ๊บตกใจเลยตกใจเพราะว่าอะไร
เฮ้ยคมมาก คมมาก
คมมากโอ้โหตกใจเพราะว่ามันคมมากอะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวคิดว่าคมแค่อันนี้ เดี๋ยวดู ดูอันเล็ก
ถ้าขยันล้างก็ตามใจเลยจ้ะเพราะว่าตัวเป็นคนล้างอยู่แล้ว
ก็ล้างอยู่แล้ว
<laughs> ตัวเป็นคนล้างอยู่แล้ว
ดู
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่เหมือนฟืดเดียว ฟืดเลย
เฮ้ย มีดซื้อมาใหม่ๆมันก็ต้องคมเปล่าวะ
โอ๊ย คมมาก ก็เห็นมันเป็นสีสันน่ารักน่ารัก คิดว่าเป็นของเล่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันใช้งานได้จริง
อ๋อขายของเก่งนะเราเนี่ยจริงๆนี่ภูมิใจนำเสนออุ้ยตกใจอีกแล้ว
อุ้ย <laughs> อันนี้คือแบบวางหน่อยเดียวคือไปแล้วเนี่ย อย่าโดนนิ้วเลยนะ ใครแบบเห็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักไม่ใช่เอาไปเล่นนะ มันเป็นบาดจริงนะบาดเนื้ออะไรกระดูกอะไรมันอะ
ใครต้องการขายสินค้านะครับจ้างลีนาได้นะครับลีนาเป็นคนที่มี acting กับสินค้าแบบว่ารุนแรงมากเลยนะครับ
<laughs> ดูต่อไปแซลมอน
ต่อ เฮ้ย
เนี่ยวางหน่อยเดียวเอง
มันไม่ต้องออกแรงเลยชิปปี้
คมมาก
คมมากเลยชิปปะ
แล้ว อันนึงเขาใช้อะไรกัน อันนี้เขาใช้ทำอะไรกันเนาะ
ไหน อ๋ออันนี้เขาเอาไว้หั่นนี่เอ้ยไม่ใช่มันเอาไว้หั่นขนมปัง
อ๋อเออว่ะแล้ว
มันเป็นมีดหั่นขนมปัง ใครจะจ้างลีนานะครับ ต้องบอกลีนาทุกขั้นตอนนะครับผมว่าอะไรทำอะไรนะครับ อันนี้มีดจะหั่นอะไรรู้เปล่า
หั่นเนื้อหั่นไก่
ลองไอ้นี่ดิ ลองกรรไกรดิ กรรไกรเป็นไงบ้าง
กรรไกรโคตรคมอันนี้พูดจริงเนี่ยดูดิ
เฮ้ย มันขาดออกจากกันเลยอะ
โคตรคมโคตรดี
<laughs> รับรองว่าคุ้มครับ ใครจ้างลีนารีวิว
อันนี้อะไรอ่ะ ปอกเนี่ย
<laughs> วันนี้ปอกเปลือกผลไม้ เดี๋ยวให้ลีนาหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเวฟหรือว่าตัวจะทอดหรือตัวจะทำอะไร
เห็นไหม
ทอดน้ำหรือยังไง
มันมีหลายวิธีอ่ะทอดน้ำเปล่าใช่ไหมทอดน้ำเปล่าให้แห้งก็ได้ ทอดหม้อไร้น้ำมันก็ได้ไมโครเวฟก็ได้หรือเป็นน้ำมันไฟอ่อนก็ได้
แล้วตัวจะทำอะไรเขาถามตัว ตัวจะทำอะไรให้เขากินในการปรุงสุกมัน
เวฟดีกว่า สบายสุด
เลือกวิธีขี้เกียจสุดเนี่ยนะ หรอ โอเคครับ เดี๋ยวให้ลีนาเอาไปเข้าเวฟนะครับ
แต่ตัวจากกินแบบไหนอ่ะ
เวฟก็ได้จ้ะ
<laughs>
จ้ะ เวฟจ้ะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ ลีนาเอาไปเข้าเวฟ1 นาทีครึ่งนะครับผม โอ้ดูดิ มันแบบว่าพองมากอะ พองน่ากินอะ พองสวยมาก สีสวยแล้วก็น่ากิน
หอมด้วยนะ
แล้วเธอจะเขย่าทำไมล่ะเนี่ย
หอมด้วยนะ
<laughs> มันหอม มันหอมใช่ มันหอมมาก โห อยากให้โทรศัพท์ทุกคนมีกลิ่นมากเลย จะได้แบบว่า ได้กลิ่นว่ามันหอมขนาดไหนอ่ะ มันหอมมากๆ นี่ดู โอ้ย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 
ร้อน ก็เนี่ยเขาถึงใช้มือนี่จับ
เขาผิดเองแหละ นี่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นตัวเชียงสลิดนะครับผม นี่โห มันน่ากินมากเลยไหนกินดิ
อ๋อร้อน
<laughs>
ร้อนร้อนจริง
ร้อน
ร้อนเสียวฟันเลยอ่ะ ร้อนเสียวฟัน
เอาคืนไง เมื่อกี้ไม่ยอมบอกว่าเอาส้อมมาด้วย
แต่หอมมากแต่เมื่อกี้ลิ้นแตะไปหวานหวานแล้วนะรู้สึกหวานหวานอะ
เป็นคนที่แบบรีวิวสินค้าเก่งมากเลย เข้าได้นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
<laughs> ฟันตาย
<laughs> เดี๋ยวฟันตาย จะได้กินไหมในวันเนี้ย
อืม
เป็นไงบ้าง <laughs> ร้อน
อืม
หือแล้วอะไรต่อ หือแล้วอะไรต่อ
หวานหวาน หวานหวานเค็มๆมันๆ กลิ่นเนื้อปลาเหมือนแบบอารมณ์แบบ เอาเนื้อปลาสลิดมาทำเป็นเชียง <laughs>
<laughs> ก็มันเอาเนื้อปลาสลิดมาทำเป็นเชียง
ก็คือได้กลิ่นปลานั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ปลาทอดอะเค็มๆแบบหวานๆเค็มๆหวานๆ
เป็นคนที่รีวิวสินค้าตรงกับแพ็กเกจมาก ตรงกับคุณสมบัติของสินค้า 100% อ่ะ จ้างได้นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ หน้าที่ของบังนะครับผมนี่เลย เชียงแซลมอนนะครับ เชียงแซลมอน มันก็กลิ่นแซลมอนน่ะชัด แล้วก็กลิ่นเชียง
อืม
เหมือนตัว
<chuckles>
มันก็คือเชียงอ่ะ
มันเหมือนใครที่เคยกินไก่เชียงเนื้อเชียงอารมณ์แบบนั้นเลยแต่ว่าอันเนี้ยจะได้กินเหมือนอารมณ์ได้กลิ่นเหมือนอารมณ์ปลาทอดอะเข้าไปด้วยเออใช่
ใช่
แต่ texture อะไรอย่างเงี้ยหนุบหนับเหมือนไก่เชียงปกติเลย
ใช่ texture เหมือนเชียงเลย เอาเป็นว่ามันก็คือเชียงในแบบว่าไม่ใช่ไก่ไม่ใช่เนื้อ แต่ว่าเป็นแซลมอนกับปลาสลิดนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันรสชาติอะไรเป็นยังไง ก็ไปหาซื้อได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับผมบิสมิลลาห์
เนี่ยแต่เอาไปทำแบบผัด นั่นนะเว้ยไก่ผัดเชียงอะไรอร่อยนะ
เออลองไอ้นี่ป่ะเอาไปผัดกับข้าวผัดไหมน่าจะอร่อย
ใช่ไหม เออ
ครั้งหน้าได้อีกเมนูหนึ่ง